อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม MIR โฟร์ เหมือนเดิมนะครับผมโดยสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมสำหรับวิธีการย้ายเมียหลายคนเนี่ยถามว่าพี่ครับย้ายทองเนี่ยเราจะย้ายยังไงดีย้ายพวกทองดาโกวีมิก มันมีวิธีย้ายยังไงนะครับผมและวิธีที่ผมใช้ปั๊มวีมิกแล้วก็เอามาเล่นฟรีในเกมเนี่ยผมทำยังไงนะครับผมมันมีวิธีอยู่ครับแล้วก็วิธีการดูราคาดาโกดูยังไงหลายคนที่งงข้องใจกันมากเลยนะครับดังนั้นวันนี้ผมจะมาอธิบายไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear ครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับผมรับประกันสองปีเปลี่ยนใหม่ให้เลยทันทีนะครับไม่มีซ่อมและสำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกมนะครับผมยังไงผมฝากร้าน RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนสนใจเติมเงินเกมไหนนะครับก็กดลิงก์ข้างใต้ได้เลยนะครับผมบอกไว้เลยว่า RICHMAN SHOP รับเติมหลายเกมมากนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยวิธีการย้ายทองหลายๆคนเนี่ยนะครับผม ก็ถามว่าพี่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะย้ายทองจากตัวนี้ไปตัวเด็กหรือว่าอยากจะใช้ทองจากตัวเด็กไปตัวหลักนะครับเราจะทำยังไงนะครับผมก็ บางคนเนี่ยมักจะชอบทำแบบนี้ครับ เข้าที่ตลาดนะครับผม แล้วก็แบบตั้งธนู แบบสามร้อยทองหรือว่าตั้งธนูห้าร้อยทองแล้วก็ เอาตัวเด็กมาดึงเพื่อที่จะย้ายเงินไปตัวหลักนึกออกใช่ไหม สมมุติว่า ไอ ดี เนี้ยเป็นตัวหลักของผมนึกออกป่ะสมมติว่าอันนี้เป็น ไอ ดี หลักนะผมก็เอามือเนี่ยตั้งหนึ่งอันแล้วผมก็ตั้งแม่งเลย หกร้อย หกร้อยทองแล้วผมก็ลงขายปั้ง ใช่ไหมแล้วทีนี้ถามว่าเฮ้ยแล้วมันจะย้ายมันยังไงอ่ะก็ก็ไปเอาตัวเด็กดิครับแล้วก็ไปหาถุงมืออันเนี้ย นะครับคุณเอาไอเทมอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณหาง่ายนะครับผมแล้วคุณคิดว่าคุณจะหาจำนวนเงินตัวเนี้ยมาได้แล้วคุณก็กดซื้อแค่นี้เงินมันก็จะมาเข้าตัวคุณแล้วแต่ คุณต้องระวังเพราะว่า มันมีคนโดนแบนตรงเนี้ยเยอะมากเพราะคุณแบบว่าซื้อของแบบผิดราคาเกินราคามันอาจจะมีพวกระบบตรวจจับหรืออาจจะมีแบบว่า พวกหลอกไฟล์หรืออะไรก็แล้วแต่บลาบลาบลาที่เขาพูดพูดกันนะครับถามว่าวิธีนี้ย้ายได้ไหม ก็คงจะย้ายได้เพราะอาจจะมีคนที่ใช้ทำอยู่เหมือนกันแต่มันมีการเสี่ยงหรือว่าโอกาสเสี่ยงที่จะถูกแบนสูง นะครับผมต้องใช้คำว่าสูงเนี่ยคุณคิดง่ายๆแล้วกันจากปกติเนี่ยแม่งเขาขายกันเนี่ยสิบทอง แต่แม่งอยู่ๆมึงโดดไปขายหกร้อย วันดีคืนดีมึงอาจโดนตรวจสอบก็ได้แล้วถ้ามึงเกิดว่าเดินตรวจสอบมึงก็แน่นอนอยู่แล้ว นะครับแล้วยิ่งถ้าเกิดว่ามึงทำแบบนั้นเนี่ยไอ้เหี้ยมันก็อยู่วงแลนเดียวกันด้วยนะครับ เออมันก็ต้องอยู่จอข้างกันอยู่แล้วเพราะมึงคงเป็นไปไม่ได้ว่ามึงจะเอามือถือข้างเนี้ยมือถือเครื่องนึงไว้ตรงนี้หรือว่าคอมเครื่องนึงไว้ตรงนี้แล้วมึงไปดึงหน้าปากซอยบ้านมึงก็คงไม่ใช่ถูกป่ะเออมันก็ไม่ได้ถูกป่ะดังนั้นถ้าใครจะทำวิธีนี้ผมบอกเลยว่าพยายามเลี่ยงดีกว่าอย่าทำเพราะว่ามันมีน้องในกิลด์โดนแบนตรงเนี้ยเยอะแหละเยอะหลายคนเลยนะครับแล้วมันก็ให้เหตุผลกลับมาว่าเพราะอะไรคุณถึงโดนนะครับผมดังนั้นถ้าคุณจะเอาแบบสบายใจนะครับคุณไปดึงเหล็กดำนะครับ คุณต้องการจะคุณมีทองอยู่ใช่ไหมครับแล้วคุณต้องการจะย้ายไปตัว ไปอีกตัวหนึ่งไปตัวหลักคุณก็เอาทองของคุณเนี่ยมาซื้อเหล็กดำแม่งเลย นึกออกป่ะพอซื้อเหล็กดำเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับคุณก็เข้าที่ระบบอ่าตลาดแล้วก็เข้าที่ X เอ่อเข้าที่ดาโกนะครับไม่ใช่ X นะ ก็คือเข้าที่ดาโกนะครับพอเข้าที่ดาโกเสร็จเนี่ยนะครับถามว่าคุณจะทำยังไง ถ้าสมมุติว่าใครก็แล้วแต่ที่เล่นแล้วเปิดขึ้นมาเนี่ยตลาดตรงนี้เนี่ยไม่มีคำว่าดาโกเนี่ย นั่นลองดูก่อนว่าคุณเล่นใน Steam หรือเปล่าถ้าคุณเล่นใน Steam เนี่ยมันจะไม่สามารถแลกดาโกได้ นะครับผมต่อมาเรามาเริ่มกันที่โทรศัพท์หรือไม่ก็ พี ซี ซึ่งคุณจะเจอโหมดนี้แน่นอนนะครับก็คือดาโกนะครับพอคุณแตกแร่ออกมาแล้วเนี่ยคุณมีแร่ปุ๊บใช่ไหมครับคุณต้องการจะเอามาบรรจุเป็นเจ้าตัวเหรียญนะครับผมเหรียญดาโก คุณก็ต้องทำการผูกบัญชีของคุณก่อนให้เรียบร้อย นะครับและที่สำคัญตอนนี้เขามีข้อกำหนดไว้ว่าคุณจะต้องมีเหล็กดำไม่ต่ำกว่า ห้าแสน คุณถึงจะ เอามาเก็บเป็นเหรียญดาโกได้นะครับผมดังนั้นทุกๆการย้าย หนึ่งแสน เนี่ยมันจะต้องเสีย หนึ่งแสนหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับนี่คือ จะเรียกว่าถ้าเป็นการเทรดหุ้นอะไรพวกนี้เขาจะเรียกว่าค่าแก๊สหรือไม่ก็คุณจะเรียกว่าค่าภาษีก็ได้อะ เออไอ้หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยนะครับมันคือเหมือนกับพวกภาษีหรือว่าส่วนต่างที่คุณต้องเสียนะครับเหมือนเป็นค่าเหมือนเป็นค่าแพ็คเหรียญนะเอาง่ายๆเออเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าใครเล่นพวกเอ่อถมสิบหรืออะไรพวกเนี้ยเออหรืออะไรแก่กินน้ำก็จะมีพวกลงตงลงไตอ่ะประมาณนั้นนะครับผมโอเคนะครับเมื่อคุณแพ็คแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะเข้าไปอยู่ในระบบของ เอ่อ จะเรียกว่าอะไรดีอะ WeMix Wallet นะครับอ่ะเราไปกันต่อเดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมาให้แล้วกันว่ามันเป็นหน้าตายังไงอ่าหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ครับจ้าเอ๋ นี่คือ WeMix นะครับผม WeMix Wallet แต่ว่าผมอะเปิดในไอ้โปรแกรม แอล ดี Player นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นตัวโปรแกรม เอ่อเขาเรียกว่ายังไงเดีย WEMIX Wallet อะนะครับ ซึ่งเขาห้ามเปิดเกมนะครับ แต่ว่าผมก็ใช้เปิดตามปกติ แต่ว่าผมไม่ได้เปิดเกมนะ ก็คือเปิดเจ้าตัวแอป WEMIX Wallet ตัวนี้ มันสามารถใช้ใน Emulator ได้ แต่ว่าคุณอย่ามา on เกมใน Emulator นะ เพราะว่าถ้าคุณ on เนี่ย คุณจะโดนแบนนะครับผม ก็ตามนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ของผมเองนะครับ เป็น My Wallet นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้ว่า My Wallet ของคุณหรือกระเป๋าของคุณเนี่ย มันดูตรงไหนวะพี่ หลายๆ คนไม่เข้าใจนะครับผม นี่ครับ กดตรง My Wallet ปั้ง มันก็จะขึ้น คิว อาร์ code เลยนะครับ หรือใครใจดีจะส่งดาโกมาให้ผมก็ได้นะ เออ ส่งมาให้เยอะๆเลยครับ ผมกำลังต้องการทำตัวมาก และที่สำคัญตอนนี้ผมโดนแบนอยู่ด้วยครับ เนี่ย แล้วก็ต้องรอมันปลดเนี่ย แม่งแบนมั่วซั่วตัวเหลงไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นตัวของผมตอนนี้นี่คือโดน freezing อยู่นะครับ ก็คือโดนแบนอยู่นะครับ ก็ทีมงานก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งทำการรีบปลดแบนให้โดยด่วน แต่ก็เนี่ยสองสองวันแล้วสองวันแล้วเนี่ยยังไม่ได้ปลดสักทีนะครับ เพราะว่าหน้าเพจก็เห็นอยู่โดนแบนกันมั่วซั่วตัวเหลงไปหมดเลยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดู สมมุติว่าอันนี้สมมุติว่าเป็นกระเป๋าตัวที่เราต้องการอยากจะย้ายดาโกไป คุณกด copy address ไว้เห็นไหมครับ อ่า แล้วคุณก็ปิดไปนะครับ คุณก็จะได้ตัวเลขมาชุดหนึ่ง คุณลองไปกด Ctrl V ดูตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Notepad หรือว่าในอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณก็ไปลองกดดู ผมไม่มั่นใจว่ามันลงในนี้ได้เปล่า เดี๋ยวผมลองก่อน อ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันจะได้เลข ไอ ดี ชุดอย่างเงี้ยมา เอ่อ คุณได้ Copy มาแล้วใช่ไหม ถามว่าพี่แล้วเราอ่ะจะทำยังไงดีนะครับ วิธีการโอนเดี๋ยวผมค่อยบอกนะ เมื่อกี้ผมบอกวิธีการดูนะครับผมว่ากระเป๋าเราเนี่ยดูตรงไหน เราจะได้ส่งไปถูกนะครับผม โอเค ต่อมาเรามาดูกันครับว่า ผมปั๊มดาโกยังไง ทำไมผมถึงมีดาโกเข้าไปเล่น สองสามวันวันหนึ่งทีละแบบห้าแสนสี่แสนสามแสนแล้วแต่ความดีดสูงต่ำของตลาดในแต่ละวันนะครับผม ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีดาโกเยอะๆเก็บไว้ในตัวผมบอกคุณเลยว่า คุณจะสามารถหาเหล็กดำเนี่ยเข้ามาเล่นได้ทุกวันโดยที่นะครับผมไม่ต้องมานั่งขุดเลย เออถามว่าทำยังไง คุณดูตรงนี้ครับ คุณเข้ามาที่ดาโกแล้วก็เข้ามาที่ เด็กครับผมพอคุณกดที่ เด็กมาคือหลายๆคนมักจะบอกว่าเฮ้ยพี่โอ้โหแม่งถูกว่ะตอนนี้ดาโกแม่งเอ่อไปดูหน้าเพจผมกดเช็คแล้วเนี่ยหนึ่งดาโกเท่ากับสามสิบบาทหนึ่งดาโกเท่ากับยี่สิบบาทหนึ่งดาโกเท่ากับสิบห้าบาทมึงไม่ต้องสนใจเลยมึงเอาไอ้คำว่าหนึ่งดาโกสามสิบบาทยี่สิบบาทสิบห้าบาทของมึงเนี่ยทิ้งไปก่อนนะครับผมเอาออกมาจากตรงที่กูกำลังจะสอนตอนนี้มึงเอาออกไปเลยไอ้ตรงดาโกราคาเท่าไหร่ถ้าหัวแม่งเข้าใจทีนี้ถามว่า ผมทำยังไงผมถึงมีเงินแบบว่าส่วนต่างมาเล่นแบบสามสี่แสนห้าแสนหกแสนแล้วแต่ว่าผมจะค้างเอาไว้นะ อันนี้มันเป็นในตัวไก่ของผม ผมเลยค้าง WEMIX เอาไว้แค่นี้ แต่ถามว่า WEMIX แค่นี้ผมสามารถซื้อได้กี่ เอ่อ WEMIX มีแค่นี้ผมสามารถซื้อได้กี่ดาโก ลองดูนะ เราไม่ต้องสนใจราคา WEMIX ด้วยนะ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้น เราแค่ดูราคาดาโกตรงนี้เนี่ย ตรงนี้คือราคาดาโกจำเอาไว้นะครับ มันจะดีดขึ้นลงเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สี่สองหก ศูนย์จุดศูนย์สี่สองห้า ศูนย์จุดศูนย์สาม เนี่ย อย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ มันจะลงไปครับ บางทีแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งปื๊ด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 อยู่ๆ เอ่อ ผ่านไป หก เจ็ด แปด ชั่วโมงแม่งอยู่แม่งก็ขึ้นไป ศูนย์จุดแปด อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ในแต่ละวันเนี่ย เราสามารถกดดูตรง price ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาแล้วก็กด Daily นี่คือราคาดาโกในแต่ละวันนะครับผม นี่คือราคาในแต่ละวัน ในช่วงเวลาเดียวกันที่เขาตัดรอบนะครับผม ดังนั้นคุณจะสังเกตเห็นว่ามันราคามันจะไม่เท่ากันนะครับ เห็นไหมเนี่ย บางวันก็ตัดไปที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสาม บางวันก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าในวันนี้เนี่ย มันจะวิ่งอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์สี่หกเจ็ด เห็นป่ะ สมมติว่ายกตัวอย่างวันนี้เลยเนี่ย ยี่สิบเอ็ดทับสิบสองทับศูนย์แปด บางคนคิดว่า เฮ้ยพี่โห ราคาดาโกวันนี้มันก็อยู่แค่เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สี่หกเจ็ด ไม่ใช่นะครับ มึงเห็นตรงนี้ไหมกราฟ ตรงนี้คือกราฟขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง เห็นไหม คือเราไม่สามารถดูได้ละเอียดขนาดนั้นนะครับ ในส่วนของตัว เอ่อ WEMIX Wallet เนี่ย มันจะเด้งขึ้นลงสูงต่ำอย่างนี้ ผมจะบอกหลักการง่ายๆให้แล้วกัน สมมุติว่าตอนนี้นะครับผม เรากลับมาที่ออเดอร์นะ สมมติว่าตอนนี้ราคามัน ศูนย์จุดศูนย์สี่สองหก ผมทำการซื้อ นี่ผมพูดให้เห็นภาพนะ เออ ผมทำการซื้อ สมมติว่า อ่ะ เดี๋ยวรอ รอ กด reset ก่อน สองแปด อ่ะ สองแปด มันให้กูขายที่ สองแปด โอเค ต่ำสุดคือ สองแปด เออ ไม่ใช่ เออ สูงสุดแล้วกันคือ สองแปด ที่จะต้องซื้อได้ ทีนี้คุณกด max เห็นไหม ถ้าผมซื้อตอนนี้ผมจะได้ สามสิบ ดาโก นึกออกใช่ไหม ผมก็ซื้อเลย สามสิบ ดาโกมาโป้ง ผมกด buy ผมกด buy ตรงนี้ แล้วผมก็ใส่รหัส ผมก็จะได้ออเดอร์ตรงนี้มา เมื่อมันขึ้นมาถึงระ ระดับตรงที่ผมบอกเนี่ย มันก็จะทำการซื้อขาย พอซื้อขายเสร็จเราก็มากดรับตรงนี้ มันจะมีปุ่มนะครับผมตัว C อะไรสักอย่างเนี่ย Collect อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ คือทำการซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เออ เพราะว่าเราตั้งรับเอาไว้เนี่ยที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่สองแปด ถามว่าเฮ้ย คนก็งงว่า อ้าวพี่แล้วมันจะกำไรตรงไหนวะ อ่ะ มันจะทำยังไง นี่ไง ไม่ยาก มึงเปิดหน้านี้เอาไว้เลยทั้งวัน แล้วเดี๋ยวราคาเนี่ยมันจะดีขึ้นไป ปื๊ด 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 นะครับ ในช่วงเวลา คุณจะต้องดูเอาเองว่าตลาดเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นทุกวันเลย มันอาจจะดีดขึ้นไปแบบ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ศูนย์จุดศูนย์หก อ่ะ แค่นี้เอง สมมุติว่า ผมเปิดขึ้นมาวันนี้แม่งกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ อ่า ไม่ใช่ว่าวันนี้ เราจะบอกยังไงดี สมมุติว่าผมซื้อช่วงเช้า อ่า อย่างนี้แล้วกันนะ ผมซื้อตอนเช้า ราคาเมื่อกี้เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สี่สองแปด แต่พอตอนประมาณสักสามทุ่ม แม่งดันขึ้นไปอยู่ๆ ไม่รู้จับพลัดจับผลูมีอะไรก็ไม่รู้มานะครับผม มันขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ แล้วกัน แค่นี้มันก็ส่วนต่างตั้งเยอะแล้วนะครับ เราก็ทำการขายนะครับ เราก็ทำการขายที่ราคานั้น เข้าใจใช่ไหม ซื้อถูกขายแพงอ่ะ ซื้อ เอาผมยกตัวอย่าง ผมตัดศูนย์ให้แล้วกันนะ มันจะได้พูดง่ายๆ ซื้อ ศูนย์จุดสี่ ขาย ศูนย์จุดเจ็ด เข้าใจป่ะ เออ ซื้อ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็ขาย ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็ซื้อ ศูนย์จุดสี่ ขาย ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดสี่ หรือว่าซื้อ ซื้อ ศูนย์จุดสาม ขาย ศูนย์จุดแปด เข้าใจป่ะ ดังนั้นมันก็จะได้ ดาโกมาเนี่ย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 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 ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณทำจำนวนเยอะๆ สมมุติว่าผมทำที ปกติถ้าเป็นตัวหลักเวลาผมทำทีอ่ะ แบบร้อยดาโก สองร้อยดาโก วอลลุ่มมันก็จะเยอะขึ้น คุณเข้าใจป่ะ เพราะว่าราคา ราคาดาโกตรงเนี้ยมันแพงขึ้น มันเอาง่ายๆเลย มันหลักการเหมือนคุณเป็นพ่อค้าคนกลางอ่ะ ซื้อถูกขายแพง สมมติว่าผมซื้อ ศูนย์จุดสาม แล้วผมก็ไปขายที่ ศูนย์จุดหก อ่ะ เรียกง่ายๆนะ ผมยกตัวอย่างให้ฟัง แค่นี้เอง แล้วคุณมีวอลลุ่มดาโกอยู่ในตัวแล้วร้อยดาโกอ่ะ แค่นี้คุณก็ปั่นไปปั่นมาปั่นไปปั่นมาปั่นไปปั่นมา จบ คุณก็เอาดาโกเข้าไปเล่นในเกมได้สบายๆ เหมือนที่ผมทำ เออ หลายๆคนก็ยังงงเลยว่าเฮียพี่ทำไมไม่ ไม่ได้เห็นได้ ได้ขุด ไม่ค่อยจะได้ขุด หรืออาจจะขุดน้อยกว่า แต่ทำไมมันมีพวก เอ่อ เหล็กดำเนี่ย มันขึ้นมาเยอะๆ ก็เนี่ยแหละ ผมทำวิธีนี้ ดังนั้นเนี่ย ก็หลายๆคนบอกว่าให้ผมสอนให้ทำหน่อย ลองสอนหน่อยว่าทำยังไง ดังนั้นมึงต้องไปนั่งถามใครวิธีมึงดูดาโกเนี่ยมึงเข้าไปเลยเนี่ย ในไอ้แอป WEMIX Wallet มึงเนี่ย มึงสามารถดูได้เลยนะครับ เนี่ย แล้วมันจะมีทั้ง K ทั้ง WEMIX เขียว WEMIX เขียวกับ WEMIX แดงมันคือยังไง WEMIX แดงเนี่ย เวลาเราขายทำการซื้อเหรียญเนี่ย เราต้องใช้ WEMIX แดงในการซื้อนะครับผมเนี่ย เราจะเอาซื้อมา อ่า เราจะเอา WEMIX แดงมาต้องซื้อดาโก ถูกไหม ถ้าเกิดว่าคุณเอา WEMIX เขียวมาซื้อดาโกซื้อไม่ได้ คุณจะต้องใช้ WEMIX เขียวแปลงเป็น WEMIX แดงก่อน แล้วถึงจะเอา WEMIX แดงมาซื้อดาโก นี่คือวิธีการดูเหรียญดาโกนะครับ แล้วก็วิธีการปั๊มเหรียญดาโกแบบง่ายๆ ไม่โดนแบน เพราะวิธีนี้มันเหมือนกับการเล่นหุ้น เหมือนมึงซื้อถูกขายแพง ซื้อถูกขายแพงปั่นไปเรื่อยๆ จนเงินนะครับ หรือว่าจนดาโกที่เราต้องการเนี่ย มันได้ที่เราต้องการแล้ว เราก็เอาทำการสลับเข้ามาเล่นในเกม แค่นี้เองนะครับ มันคือวิธีที่ผมสอนแล้วกันนะครับผมง่ายเลยนะครับ อย่างที่บอกว่ามันง่ายจริงๆนะครับ อย่างตลาดตอนเนี้ยมันอยู่คงที่ไม่ต้องไปสนใจมัน แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอมันมีข่าวมาว่าเฮ้ย เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะ มันจะทำการแพ็คได้แล้วนะครับ นี่ผมบอกไปในๆให้แล้วนะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงเนี่ย จะสามารถแพ็คตัวละครลงขายใน NFT ได้แล้ว ดังนั้นคุณจำไว้ว่าในแต่ละวันที่มันมีพวกแบบว่าเราจะกวาดล้างบอท เราจะมีตัวใหม่เข้ามา เราจะมีระบบเผา X Dago เราจะมีระบบซื้อของผ่าน เอ่อ ดาโกด้วยเหรียญอะไรอย่างเงี้ย เรามีการซื้อขายตัวละครได้ คุณจำไว้พวกข่าวเหล่านี้มันจะทำให้ตัวดาโกเนี่ยดีดราคาขึ้นราคาลง แล้วบางวันเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาปิดตลาดซื้อขายแลกเหรียญดาโกเนี่ย ดาโกเนี่ยมันก็จะแพงขึ้น เพราะมันมีแต่คนที่ขายเอาไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับ มันไอคนที่ใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่สามารถลงขายได้ ดังนั้นคุณต้องจับจังหวะของคุณเองให้ได้ ถ้าคุณจับจังหวะเองได้ จำไว้ว่าคุณก็จะเล่นได้สบายๆ นะครับ หรือวิธีนี้เนี่ยเขาก็ใช้ในการปั่นหุ้นหรือว่าปั่นออกมาเป็นเงิน บางคนนะครับผมเล่นนะครับผม บางคนเล่นเพื่อ ขุดในเกม แล้วก็เอามาไว้ใน WEMIX แล้วก็เอา WEMIX ไปขายเลย ก็ได้ แต่ว่าถ้าสำหรับคุณคิดนิดนึง คุณขุดมาแล้วคุณเอามาปั่นเพิ่มใน WEMIX Wallet ซื้อถูกขายแพง ซื้อถูกขายแพง แล้วอาทิตย์หนึ่งคุณก็ขาย อย่างผมอ่ะจะขายทีอาทิตย์หนึ่งขายทีอาทิตย์หนึ่งขายทีนะครับผม เอ่ออาทิตย์หนึ่งหกเจ็ดพันอาทิตย์หนึ่งหกเจ็ดพันแค่นี้นะครับ ถ้าอาทิตย์ไหนไม่เอามาเติมเลย ไม่เอามาเล่นเลย ก็ได้ไปเต็มๆ แต่ถ้าบางอาทิตย์เลี่ยนคัน อยากจะลองอยากจะเจ็บ ก็ผมก็เอามา ก็ตัดครึ่งหนึ่งอ่ะ ผมก็เฉือนครึ่งหนึ่งออกมา แล้วก็เอามาเติม เออ แล้วก็เอาไปเก็บเข้ากระเป๋า ผมทำอย่างนี้ นะครับ ดังนั้นมันจะเล่นแบบ มันจะเล่นได้โฟกว่านะครับ แบบมันจะไปแบบลื่นๆเลยนะสองตัวสามตัวพอแล้ว ไม่ต้องอะไรให้มันเยอะว่าเวอร์วังอลังการงานสร้าง นะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็สอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะย้ายนะครับ คุณต้องการจะย้าย นะครับผม คุณจะต้องทำการย้าย WEMIX นะครับ วิธีการย้ายที่ดีที่สุดคือ การแปลง WEMIX แดงเป็น WEMIX เขียวนะครับผม คุณกดที่ WEMIX แดงขึ้นมา แล้วคุณก็กดที่ Exchange to นะครับผม แล้วกด Max นะครับ นี่คือการ เปลี่ยนจาก WEMIX แดงเป็น WEMIX เขียว เห็นไหมครับ มันจะมีค่า fee อยู่ข้างล่าง คุณจะต้องเสีย ศูนย์จุดศูนย์ห้า มันน้อยนิดครับ คุณไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับ คุณก็กด Max แล้วกด Next ไปเลย พอคุณกด Next เสร็จปุ๊บนะครับ มันให้คุณยืนยันนะครับ แล้วมันก็จะกลายเป็น WEMIX เขียว เห็นไหม พอมันเป็น WEMIX เขียวแล้วคุณถามว่าเฮ้ยพี่แล้วไหนอ่ะ มันจะส่งไปยังไง คุณจำได้ไหม ผมบอกคุณแล้วว่าให้คุณอ่ะไปที่กระเป๋าตัวที่ต้องการจะส่ง แล้วคุณก็เข้าที่ My Wallet แล้วคุณก็กด Copy Address พอคุณ Copy มาแล้วไม่ใช่ ไอ ดี นี้นะ นี่ผมบอกมึงนะ ดังนั้นมึงต้องไปกดอีก ไอ ดี หนึ่งนะ My Wallet อีก ไอ ดี หนึ่งแล้วก็ Copy กระเป๋ามานะครับ พอมึง Copy กระเป๋ามาเนี่ย ให้มึงเข้ามาที่ WEMIX Wallet อันนี้นะครับ แล้วเราก็กด อะไรดีอ่ะ ถ้าเราจะเอาเข้า Binance อันเนี้ยก็คือเปลี่ยนเป็น K Swap นะครับ ถ้าเราจะเอาไปเป็น WEMIX แดง เราก็กดที่ Exchange to WEMIX Credit แต่ถ้าเราจะต้องการเอาไปไว้อีก ไอ ดี หนึ่งให้เรากด Send to Token นะครับ พอคุณกดปุ๊บเนี่ยให้ดูให้เราดูตรงนี้เลย ตรง Enter the address คุณกด Ctrl V นี่คือกระเป๋าที่คุณไปก๊อปมา เข้าใจป่ะ แต่อันนี้คือผมก๊อปของ ไอ ดี นี้ให้ดูนะครับ ดังนั้นเวลาตอนที่คุณจะทำจริงอ่ะ คุณจะต้องไปก๊อปกระเป๋ามานะครับ แล้วคุณก็กด next เข้าไปนะครับ พอ next เข้าไปเนี่ยมันจะมีให้ใส่จำนวนนะครับ แต่อันนี้มันไม่ได้เพราะว่าผมผมก๊อป ไอ ดี นี้ให้ดูนะครับ ดังนั้นผมจะบอกให้แทนแล้วกัน คุณก็กด next เข้าไปแล้วคุณก็ใส่จำนวนที่คุณต้องการ แล้วก็ใส่รหัส แล้วแค่นี้มันก็ส่งไปแล้วนะครับ นี่คือวิธีการย้ายนะครับ แบบปลอดภัยนะครับผมดีกว่าคุณไปนั่งแบบขายของเกินราคาแล้วมันมั่วหมดแล้วสุดท้ายคุณก็มาโดนแบนแล้วคุณก็ซวยนะครับผมก็ตามนั้นนะครับ ถ้าเขาปลดให้ก็ดีไปนะครับไม่ปลดให้ก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมโอเคดังนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ ทั้งวิธีการย้ายนะครับผมทองหรือ WEMIX ผมสอนได้หมดแล้วนะครับผมแล้วก็วิธีการปั๊มหรือการปั่น DRACO มาเพื่อเล่นในเกม ผมก็สอนคุณไปหมดแล้ว วิธีดู คุณก็ดูยังไง ผมก็สอนคุณไปหมดแล้วจำไว้ว่าไม่ต้องสนใจ ไม่ว่าใครจะบอกว่า DRACO มันเม็ดละสิบห้าเม็ดละยี่สิบเม็ดละสามสิบมันคือเงิน ใครว่างก็ปล่อยขุดไป ใครไม่ว่างขุด หรือใครคิดว่ามันไม่มันไม่คุ้มค่าก็เรื่องของแม่ง มึงไม่ต้องไปสนใจมัน มึงรู้แค่ว่าตัวมึงทำพอเงินเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยมันก็คือเงินนะครับ ดังนั้นก็เล่นกันให้สนุกแล้วกัน ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ FANTECH กับ RICHMAN SHOP นะครับ ผมฝากไว้ด้วย bye bye จ้ะ จุ๊บจุ๊บ